สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> บ่ายสองกว่าแล้วมื้อนี้ สิกินข้าวค่ะ เพราะว่าข้าวสวยหั่นล่ะ ไปส่งของกลับมา เลยซื้อ แนวกินเข้ามาไว้ก็มีซื้อเนื้อหมูซื้อไก่ซื้อหยังล่ะเข้ามาไว้ ช่วงนี้ เอ่อ เขาเจ้าประกาศปิดเมืองค่ะขอนแก่น เราก็เลยซื้อเข้ามาไว้แต่ก็บ่ได้กักตุนดอกซื้อมาไว้ ท่ากิน สองสามมื้อนี่ล่ะพี่น้องแล้วหมดแล้วก็ค่อยสิออกไปซื้อใหม่ มื้อนี้ได้หยังมาติ <laughs> เบิ่งอันนี้ค่ะนี่แนวได้ อันนี้เป็นกระเทียมจ้ะกระเทียมซื้อมาไว้เพราะว่าเฮ็ดกินทุกมื้อก็เลยต้องได้ซื้อกระเทียมมาไว้ อันนี้เป็น เป็นบักถั่วค่ะซื้อมาจาก ซื้อมาจากซูเปอร์นะ สิบสองบาทค่ะมันลดราคาแต่ว่าหน่วยมันก็ยังดีๆอยู่ดอกค่ะมันยังดีๆอยู่ตำได้อยู่ แล้วก็อันนี้เครื่องปรุงมัน บักนาวกับบักเลนนี่เก็บมาตั้งแต่บ้านแต่บึงกาฬค่ะแต่ปากคาดน่ะที่ปลูกไว้อันนี้บ่ได้ซื้อก็เก็บมาเอามาใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้กินหลายมื้ออยู่ ที่จริงว่าแม่เขาว่า แม่เขาว่าแม่เขาจะกลับไปบึงกาฬเด้แต่ว่า <laughs> พอดีเขาเจ้ามาประกาศปิดเมืองบ่ให้เดินทางเฮาก็ป้องกันตัวเฮาพร้อมหั่นล่ะเลยบ่อยากเดินทางไปทางใดก็เลยอยากอยู่ซะก่อนค่ะอยู่นิ่งๆซะก่อนก็ อยู่บ้านหยุดอิหยังเกาะเพิ่นว่าอยู่บ้านหยุดเชื้อ เพื่อชาตินั่นล่ะ ปกป้องตัวเฮาเองพร้อมเฮาบ่รู้ว่า เฮาสิไปเจอหยังแหน่ โอเคเฮาบ่ได้เป็นแต่ว่าเฮาก็บ่รู้ว่าคนที่เฮาไปพบปะน่ะเขาเป็นหรือบ่เฮาก็เลยต้อง ดูแลตัวเฮา save ตัวเฮาไว้นั่นล่ะ เดี๋ยวแม่ขาวสิไปตำบักถั่วค่ะ มื้อนี้เดี๋ยวปะเฮาไปตำบักถั่วกันจ้ะ พริกแห้งค่ะกับกระเทียม พริกแห้งกับกระเทียมตำ ใส่เกลือจักหน่อยกัน จ้ะ โอ้ ใส่เกลือนิดนึง พริกแห้งกับกระเทียมใส่เกลือตำค่ะ ประมาณนี้แล้วค่ะมืดๆในจักนิดนึง ในครัวค่ะไฟแสงไฟพอๆมืดจักนิดนึง ล้างแล้วเรียบร้อยค่ะแม่ขาวไปล้างมาแล้ว ตัดทิ้งกัน จ้ะ ตำให้มันบุบๆมาค่ะให้มันบุบๆตำให้มันบุบๆจักหน่อย ใส่ค่ะ มะเกรน มะเกรนนี่เก็บมาได้สิบมื้อแล้วก็ยัง ยังแก่นๆอยู่ค่ะ เพราะว่าเราปลูกเอง มันบ่ได้ใช้สารเคมีค่ะ มันก็เลย คงสภาพอยู่จั่งซี้ บ่เน่าจ้ะ นี่แหละข้อดีของการปลูกผลไม้ปลูกผักกินเอง ปลอดสารพิษแล้วก็บ่เน่าบ่เสียง่ายพร้อมค่ะ นี่จ้ะ เบิ่งหมากนาวนี่เก็บมาพร้อมหมากเลน ตอนเก็บมายังหน่วยเขียวๆ ตอนนี้หน่วยเหลืองแล้วจ้ะ ตอนนี้หน่วยเหลือง มันสิบกว่ามื้อแล้วนะคะ แม่ขาวแม่ขาวมาวันที่สิบสอง มื้อนี้วันที่ยี่สิบสามแล้ว แสดงว่าสิบเอ็ดมื้อแล้ว หมากเลนเรายังได้ดีอยู่ มะนาวใส่ลงไป เปรี้ยวในนิดนึงค่ะ น้ำตาล ใส่น้ำตาลช้อนหนึ่ง จ้ะ ใส่น้ำตาลหนึ่งช้อน น้ำปลา อืม น้ำปลาสองช้อน ปลาแดกแซ่บปลาร้านัว ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวใส่ลงไป สอง สองช้อนครึ่ง อ่ะโอเคค่ะ เครื่องปรุงใส่เรียบร้อยแล้วตำค่ะ เอาผักปลาร้าใส่อีกจักหน่อยกัน อ่า เรียบร้อย เยี่ยม แถมแถมเรียบร้อยค่ะตำบักถั่ว มากินข้าวนำกันทีนี้